ถ้าคุณกำลังโฟกัสเลขที่ออกซ้ำและเห็นทิศทางชัด คลิปนี้ผมสรุปให้ตรงประเด็นครับ งวดนี้ 10 หน่วยบนเด่น 2 ตัว เดินต่อเนื่องยาว 26 งวด ขณะที่ 10 หน่วยล่างเด่น 2 ตัว เข้าแบบไม่หลุด 27 งวด นี่ไม่ใช่การเดา แต่เป็นการคัดเลขจากโครงสร้างการเดินตัวเลข ผมจะพาไล่ให้เห็นจุดสำคัญว่าทำไมเลขชุดนี้อย่างน่าโฟกัส ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่างวด 16 ธันวาคมนี้ ควรจับตาเลขตรงไหนเป็นพิเศษครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมมีเด่น 10 หน่วยบนหรือเด่น 2 ตัวบนนะครับ เดินมาแล้ว 26 งวดนะครับและเด่น 2 ตัวล่างนะครับ 10 หน่วยล่าง เด่น 2 ตัวเดินมาแล้ว 27 งวดนะครับ เห็นว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับก็เลยนำมาฝาก FC ทุกๆคนนะครับทุกๆท่านนะครับ ก็ลองนำไปตัดดูนะครับ นำไปตัดกับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายผมลงคลิปให้แล้วนะครับ ก็ลองนำไปตัดดูเผื่อมีประโยชน์เนาะ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ศูนย์พักพิงอยู่นะครับ ตัวบวกก็อาจจะยาวหน่อยเด้อเพราะว่าสูตรมันเดินยาวนะครับ สูตรเด่นน้อยตัว1ตัว2ตัวนี่ถ้ามันเดินยาว 20-30 งวดนี่ตัวบวกจะยาวมากนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับน่าจะถูกใจหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ชอบสูตรน้อยตัวเด่นน้อยตัวเดินยาวๆนะครับ ก็ถือโอกาสนำมาฝากนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับหากไม่ชอบก็ให้รีบเลื่อนผ่านเด้อ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ10หน่วยบนนะครับเด่น2ตัว เดินมาแล้ว26งวดนะครับ อ้อลืมบอกนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับจะเป็น N3 หรือ L6 ก็ว่ากันไปนะครับไม่สนับสนุนสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ มาต่อเลย นี่คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับเริ่มจากซ้ายมือรางวัลที่1 2ตัวล่าง3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2ทีนี้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบบน บวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกร้อยครั้งที่2บวก10ครั้งที่2บวก10ครั้งที่2อีกทีหนึ่ง บวกร้อยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่3บวก10ครั้งที่3บวก10ครั้งที่3บวก10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4ผลลัพธ์บวก0ใครไม่บวกก็เอานะใครไม่บวกก็เอาผลลัพธ์มาตั้งเลยนะครับแล้วบวก2เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับต่อจากตัวอย่างจะทำลูกศรให้ดูนะครับ จะทำลูกศรชี้ดู เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีเป็นขนาดก่อน เอาสัก48ก่อนเนาะ หลักแสน หลักแสนคือเลข4นะครับ บวกหลักพันคือเลข1ร้อยคือเลข2 10คือเลข5หน่วยคือเลข2 10ล่างก็เลข2ร้อยครั้งที่2ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข3ที่มันออก389นะครับ10ครั้งที่2ก็คือเลข8 10ครั้งที่2 2ตัว เลข8 2ตัวนะครับ ร้อยครั้งที่3มีอยู่3ตัว ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข1นะครับ ที่มันออก1 3 7 10ครั้งที่3ก็คือเลข3 3ตัวนะครับ หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข7ตัวเดียว หน่วยครั้งที่4คือเลข5นะครับ2ตัวที่มันออก9 9 5แล้วบวก0คงที่ ใส่ให้ดูเฉยๆนะครับ ใส่ให้ดูตามที่สูตรมันมีบอกนะครับ ใครไม่บวกก็ให้ข้ามไปเลยนะครับ เกือบล้น เลขคงที่เลข0ตัวสุดท้ายผมเปลี่ยนเป็นสีแดง เดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับไม่ต้องงง สำหรับผู้ที่มาใหม่นะครับไม่ต้องงง เดี๋ยวจะมีลูกศรชี้ดู สำหรับที่ ท่านที่ติดตามผมประจำก็จะเข้าใจดีนะครับมาเริ่มบวกกันก่อนเนาะ4บวก1ได้5นะครับ5บวก2ได้7 7บวก5ได้12 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก8ได้17 7บวก8ได้15 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก3ได้11 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก7ได้14 4บวก10ได้14เหมือนเดิมนะครับก็ข้ามเลข0มาเลย เอาเลข4มาตั้งนะครับ แล้วบวก2นะครับ ได้6โอเค ทีนี้ดูลูกศรนะครับจะทำลูกศรชี้ดูนะครับ หลักแสนเลข4ตัวนี้นะครับ นำมาตั้งบวกนะครับ หลักพันตัวนี้นะครับเลข1หลักร้อยเลข2 10บนเลข5หน่วยบนเลข2 10ล่างเลข2ร้อยครั้งที่2เลข3 10ครั้งที่2เลข8 2ตัวนะครับ นี่ตัวที่1ตัวที่2ร้อยครั้งที่3มีอยู่3ตัว ก็คือเลข1ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3 10ครั้งที่3มีอยู่3ตัวก็คือเลข3ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3หน่วยครั้งที่3เลข7ตัวเดียว หน่วยครั้งที่4เลข5 2ตัว ตัวที่1ตัวที่2เลขคงที่ด้านล่างนะครับเลข0นี่นะครับผลลัพธ์ได้4บวก2คงที่อีกทีหนึ่ง ก็ได้6นะครับ แคปรูปภาพไว้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อที่10หน่วยล่างหรือเด่นล่างนะครับ2ตัว27งวดนะครับ มาต่อกับ10หน่วยล่างหรือเด่นล่างนะครับเป็นเด่น2ตัวมาตัวอาจจะมา2ตัวก็ได้ เดินมาแล้ว27งวดนะครับ สถิติทั้งเด่น2ตัวบนเด่น2ตัวล่างให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ผลรางวัลนะครับงวดล่าสุดก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับให้ใช้หลักหมื่น3ตัวนะครับหลักพัน2ตัวหลักร้อยและหลักหน่วยบน2ตัวนะครับตามด้วย10ล่าง2ตัว และ ร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2มีอยู่3ตัวนะครับ นี่นะครับแล้วก็10ครั้งที่3ร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่4ผลลัพธ์บวก3บวก2นะครับ เลขคงที่3กับ2บวกทุกครั้งเด้อ ทีนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ หลักหมื่นที่เลข6นะครับ3ตัว1 2 3หลักพันคือเลข1 2ตัวนะครับ หลักร้อยคือเลข2ตัวเดียวหลักหน่วยเลข2 2ตัว10ล่างเลข2 2ตัวนะครับโอ้ยมีแต่เลข2เลย ร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1คือเลข6ที่มันออก6 5 5ร้อยครั้งที่2คือเลข3ที่มันออก3 8 9 10ครั้งที่2 3ตัวนะครับเลข8 3ตัว แล้วก็10ครั้งที่3ก็คือเลข3นะครับตัวเดียวที่มันออก1 3 7ร้อยครั้งที่4ตัวเดียวคือเลข9ที่มันออก9 9 5และหน่วยครั้งที่4ตัวเดียวเลข5บวกเลขคงที่เลข3ก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลขคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มขนาดแป๊บนึง สัก48โอเคพอดี ก่อนจะดูลูกศรมาบวกกันก่อนนะครับ6บวก6ได้12นะครับ2บวก6ได้8 8บวก2ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ2 4 6 8 10ตกเลข0ก็เริ่มใหม่นะครับ6บวก3ได้9นะครับ9บวก8ได้17 7บวก8ได้15 5บวก8ได้13 3บวก3ได้6 6บวก9ได้15 5บวก5ได้10ตกเลข0เหลือเลข3อยู่ตัวเดียวก็นำมาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก2คงที่อีกทีหนึ่งก็เป็น5นะครับ ล่าง2ตัวล่างนะครับเด่น3กับ5นะครับ เป็นเด่นไม่ปักหลักเด้อไม่ใช่10ไม่ใช่หน่วยนะครับเป็น10หน่วยที่อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ลูกศรนะครับดูลูกศร หลักหมื่น3ตัวนะครับเลข6นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3หลักพัน2ตัวเลข1นะครับ ตัวที่1ตัวที่2หลักร้อยหลักร้อยเลข2หลักหน่วยบน2ตัวเลข2ตัวที่1ตัวที่2 10ล่าง2ตัวเลข2ตัวที่1ตัวที่2ร้อยครั้งที่1ตัวเดียวเลข6นะครับ ร้อยครั้งที่2นะครับร้อยครั้งที่2เลข3ตัวเดียว10ครั้งที่2เลข8นะครับ3ตัวนะครับ ตัวที่2ตัวที่3และ10ครั้งที่3เลข3นะครับ ร้อยครั้งที่4เลข9หน่วยครั้งที่4เลข5และเลขคงที่เลข3อยู่ด้านล่างนี่นะครับผลลัพธ์ได้3บวก2คงที่อีกทีหนึ่ง ก็ได้5นะครับ ทวนให้ทีหนึ่งนะครับ2ตัวบนนะครับเด่น2ตัวบนหรือ10หน่วยบนเด่น4กับ6 10หน่วยล่างเด่น3กับ5นะครับ แคปรูปภาพไว้นะครับ พอดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ หากชื่นชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับ จดหรือแคปภาพไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ก็ลองนำไปตัดนะครับนำไปตัดกับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับสรุปโค้งสุดท้าย ก็ลองนำไปตัดดูนะครับ ชุด3ตัวบน2ตัวบนก็เอา4กับ6ไปตัดดูเอาไปเทียบดูมันมีชุดไหนมันมี4มันมี6นะครับตามที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ และเด่นล่างก็เด่น3กับ5ก็ลองนำไปเทียบชุดดูเนาะ3กับ5นี่จำได้ว่า3 4 3 5หรือเปล่าที่จับชุดให้มีอยู่2ชุด3 4 3 5ก็ลองนำไปเทียบดูนะครับ ก็เผื่อมีประโยชน์เนาะ ก็ให้รวยๆปังๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนแล้วคุณก็กดเข้าไปดูไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ